คนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ningning Strawberry Juice นะคะ วันนี้หนูจะพาทุกคนมาต่อเลโก้จิ๋วกันค่ะ นี่เลยเป็นร้านค้าแบบนี้เลยนะคะ วันนี้หนูเลือกมาเป็นร้าน McDonald's นั่นเองนะคะทุกคน หนูเคยต่อไปแล้วชิ้นหนึ่งนะคะ ก็คือเป็น เค เอฟ จี นั่นเองนะคะทุกคนเขาแบบกลัวลิขสิทธิ์นะ นี่เป็นแบบนี้เลยน่ารักมากๆนะคะ แล้วก็มีเบอร์เกอร์อยู่ข้างบนด้วย เดี๋ยววันนี้เราจะมาต่อ McDonald's กันนะคะทุกคน เริ่มออกมานะคะทุกคนก็จะมีถุงนะคะ มันจะมีทั้งหมดสองถุงนะ เพราะว่ามันเป็นแค่เลโก้จิ๋วนะคะทุกคน ก็จะมีเอ่มสติกเกอร์นะคะ อยู่ในถุงสักถุงนึงนะ อันนี้ก็เป็นสติกเกอร์นะคะ นี่เราก็จะมีคู่มือนะคะ แถมมาให้ด้วย ส่วนตัวนี้นะคะทุกคน ถ้าทุกคนไม่ได้เล่นเลโก้เนี่ย ก็จะไม่รู้มันคืออะไร อันนี้คือที่งัดเลโก้นะคะ เผื่อว่าเราแบบว่าต่อผิด แต่ว่าอันนี้เขาไม่ได้แถมมาให้นะ หนูไปเอาของหนูมา โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มต่อกันนะคะ เปิดคู่มือ นี่ก็คือคู่ข้อ คู่มือของเรานะคะ ทุกคนจะมีทั้งหมด สิบสอง ขั้นตอนนะคะ สิบสาม ขั้นตอนนี้ ไอ้ข้อขั้นตอนที่ สิบสาม ก็คือเอาไปต่อกับตัวอื่น ก็คือแบบสมมติมีร้าน เค เอฟ ซี แล้ว เราก็แบบต่อ McDonald's ข้างๆได้อะไรอย่างนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย ขั้นแรกนะคะทุกคน เราก็จะมาฉีกถุงก่อน ด้วยความที่หนูจะแบบว่าต่อให้เสร็จคืนเดียวไปเลยนะทุกคน เราก็เทออกมาให้หมดเลยแล้วกัน เพราะว่าขี้เกียจหยิบในถุงนะคะ มันหยิบยาก
แล้วพี่หนิงหนิงจะไม่งงเหรอคะ
ไม่อะไรคะ
ว้าว เป็นเทพนะ
มันแบบ เออ ไม่
งั้นนี่มีทั้งหมดกี่ชิ้นคะพี่หนิง
เอิมไม่รู้เหมือนกันค่ะ
อ๋อในกล่องเขาไม่มีเขียนเหรอคะเนี่
ภาษาจีนอ่านไม่ออกนะคะทุกคนก็
ย อ๋อโอเคค่ะ
เอิมน่าจะสักประมาณ ไม่รู้ร้อยกว่ามั้ง โอเค เดี๋ยวเรามาเตรียมชิ้นส่วนของขั้นตอนที่หนึ่งกันนะคะทุกคน ก็คือจะมีตึดๆชิ้นอ่าเตรียมชิ้นส่วนของขั้นตอนที่หนึ่งมาแล้ว นี่ก็คือแยกไว้นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มต่อกัน ขั้นตอนที่หนึ่งนะ ปึ้ง ต่อฐานก่อนนะ เอิ่ม จะงงๆนิดนึงนะทุกคน ปึ้ง เสร็จแล้วก็เอานี้ขึ้นมานะคะโอเคทุกคนตอนนี้นะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งก็เสร็จเป็นเรียบร้อยละ เดี๋ยวเราจะมาแยกชิ้นส่วนของขั้นตอนที่สองกัน ก็คือพวกนี้นั่นเอง อันนี้นะคะก็จะเป็นชิ้นส่วนของขั้นตอนที่สอง แต่ว่ามันค่อนข้างมีน้อยนะ งั้นเราจะแยกชิ้นส่วนของขั้นตอนที่สามไปด้วย โอเคมาต่อกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนที่สองก่อน ก็จะเป็นตัวที่เราแยกไว้ตอนแรกนะคะ ก่อนที่จะมาเอาตัวที่สาม นี่เคาน์เตอร์เสร็จแล้วนะคะทุกคน เป็นเคาน์เตอร์ของ McDonald's นะคะ ก็เลยจะเป็นสีเหลืองแดง ต่อมานะคะ ในขั้นตอนที่สองนะ ก็จะมีให้ติดตรงนี้ด้วย นี่ ตรงนี้ ยังไม่รู้ติดทำไม เดี๋ยวก็ลองต่อขั้นตอนที่สามต่อกันนะคะ ต่อมาเราก็จะมาต่อเป็นตัวเก้าอี้ น่าจะใช่แหละ เก้าอี้สองตัวนะคะ อันนี้เหมือนจะเป็นแบบที่นั่งริมหน้าต่างอะไรอย่างนี้ นี่มีเก้าอี้สองตัว ถ้าหนูจำ เอ้ย ถ้าหนูเดาไม่ผิดนะ ก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้จะเป็นตัวกำแพงที่เป็นแบบเรียบนะคะ ก็คือจะไม่มีเหลี่ยมไม่มีมุม นี่นะคะทุกคน นี่เราก็ต่อขั้นตอนที่สามจบแล้วนะ เป็นแบบนี้เลย อันนี้มันจะเป็นเหมือนเคาน์เตอร์นะคะ อันนี้เป็นแบบเหมือนโซฟา แล้วก็จะมีโต๊ะอยู่ตรงนี้ นี่แบบนี้เลย นี่นะคะทุกคน หนูจะโชว์อะไรบางอย่าง คือมันจะแล้วแต่ตัวเลโก้ด้วยนะ แต่ว่าของอันนี้นะคะทุกคน นี่ตรงนี้นะคะที่มันมีเครื่องหมายดอกจันอยู่เนี่ย ก็คือแสดงว่ามันจะไม่ใช่เลโก้สีขาว แต่ว่าเป็นเลโก้ใส ก็คือเป็นแบบนี้ แบบนี้เลย เลโก้ใสนะคะทุกคน นี่ โอเค แยกต่อโอเค ต่อมานะคะทุกคน มันก็จะเป็นแบบว่าขั้นตอนที่หกแล้วนะคะ ซึ่งขั้นตอนที่หกเนี่ยมันก็จะมีแบบขั้นตอนเลย หมายถึงแบบว่าตัวต่อแปลกๆเยอะๆเลยนะคะทุกคน ถ้าในแปลกเดี๋ยวหนูจะโชว์ให้ดู อย่างเช่น ตัวนี้นะคะทุกคน มันจะเป็นสีใสแล้วก็เล็กมากๆนะคะ ไม่รู้กล้องโฟกัสไหมนะ เป็นประมาณนี้โอเค ตอนนี้เสร็จแล้วนะคะทุกคน ก็จะได้แบบนี้ โอ้ปวดคอมาก โอ้ my god โอเค เบอร์เกอร์ตัวนี้น่ารักมากทุกคน นี่นะคะ คือเบอร์เกอร์มันจะต่างกันมากระหว่างแบบ เค เอฟ ซี กับ McDonald's หนูว่าหนูชอบ McDonald's มากกว่า แล้วก็ตรงเนี้ยข้างในร้านมันก็มีแบบรายละเอียดโคมไฟด้วยนะ แล้วก็จะมีโต๊ะ ซึ่งแบบโต๊ะเตอะอะไรเงี้ย เค เอฟ ซี ก็มีแต่ว่ามันไม่มีโคมไฟนะคะ อันนี้มีโคมไฟด้วย เดี๋ยวที่เหลือเรามาติดสติกเกอร์กัน โอเคค่ะทุกคนก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ติดสติกเกอร์สตุงกุ้งอะไรเรียบร้อยแล้ว อุ้ย ทำโคมไฟหลุดไปแล้วอ๋อไม่เป็นไร <laughs> ก็นี่นะคะทุกคนมันก็จะเหลือเป็นแบบว่าพวกชิ้นส่วนสำรองนะคะ เผื่อว่าใครทำหาย ซึ่งเมื่อกี้หนูทำกระเด็นไปหลายชิ้นมากนะคะ แบบตกเต็มพื้นเลย ก็นี่แหละมีชิ้นสำรองนะคะ ไว้เผื่อจะได้แบบ นั่นแหละสำหรับคนชอบทำหายแบบหนูนะเขาก็จะมาให้ ถ้าเป็นแบบว่าที่มันแบบมีพื้น มีมาตรฐานหน่อยเขาก็จะให้ชิ้นสำรองมานะคะทุกคนก็ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้หนูด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะทุกคน บ๊ายบาย